สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะเช้านี้ ฝนรินนะคะเมื่อคืน วันนี้ก็จะมาแกงป่ามะเขือค่ะมะเขือเปราะนะคะ แกงเผ็ดๆกินนะคะวันนี้ เป็นอาหารบ้านๆ ส่วนพริกแกงนะคะ วัลย์สวนครัวก็จะตำพริกแกงเองค่ะ พริกแกงเผ็ดแกงป่านะคะ ก็จะนำมะเขือไปแกงนะคะวันนี้มารับชมวิธีแกงกับวัลย์สวนครัวนี่ค่ะ ผักที่ได้มา ก็จะมีมะเขือพวง มะเขือเปราะ แล้วก็ใบกะเพรา เดี๋ยววัลย์สวนครัวก็จะไปเก็บดีปลีเพื่อจะมาทำเครื่องแกงเผ็ดนะคะ เก็บลูกแบบนี้นะคะ ไปตำใส่พริกแกงเผ็ด จะมีกลิ่นหอมแล้วก็จะออกรสเผ็ดเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยค่ะ เป็นเครื่องแกงใส่ดีปลีลงไปจะหอม มาลงมือตำเครื่องแกงกันค่ะเนี่ยค่ะ เครื่องแกงก็จะมีข่าตะไคร้มะกรูด พริกแห้ง กระเทียม ก็จะใส่ดีปลีลงไปด้วย เรามีพืชผักสวนครัวนะคะ เราก็ไปเก็บมาทำแบบนี้ได้เลยค่ะ มะกรูดตะไคร้ข่า แล้วก็นำมาตำเครื่องแกง ก็จะมีกลิ่นที่หอม เพราะว่าเป็นเครื่องแกงที่ตำใหม่ๆนะคะ วิธีตำก็ไม่ยากมาก อัตราส่วนอยู่ที่เราต้องการจะให้มีกลิ่นหอมมากหอมน้อย เราก็ใส่ตามที่เราต้องการค่ะ แต่ว่าเครื่องปรุงพริกแกงนะคะ ก็จะมีแค่นี้แหละค่ะ มีข่าตะไคร้มะกรูด พริกแห้ง ก็กระเทียม บางคนก็อาจจะใส่กะปิลงไปด้วยนะคะ แต่วัลย์สวนครัวไม่ใส่ค่ะ ก็จะใส่แบบนี้เลยนะคะ ตำ ถ้าเราไม่ได้เก็บพริกแกงไว้นาน เราก็ไม่ต้องใส่เกลือก็ได้นะคะ ถ้าใส่เกลือก็จะอยู่ได้หลายวัน พริกแกงป่านะคะ ก็มีเครื่องปรุงไม่มาก ใส่ดีปลีลงไปเพิ่มความฉุนนะคะ ฉุนแล้วก็หอม ก็เป็นสมุนไพรด้วยค่ะ ไล่หวัดได้ด้วยนะคะ สำหรับดีปลี แล้วเวลาแกงก็จะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ถ้าเราใส่ดีปลีลงไปค่ะ ใส่กระเทียม เดี๋ยวตำเสร็จแล้วเราก็จะนำไปแกงได้เลยค่ะ ใครที่ต้องการจะตำเครื่องแกงป่านะคะ ถ้าตำไม่เป็นก็มาชมได้เลยค่ะ มีวิธีทำด้วยนะคะ พริกแกงป่าวัลย์สวนครัวเคยลงคลิปให้ชมไปค่ะ เราก็มาผัดให้หอมเลยนะคะ ผัดเครื่องแกงที่เราตำนะให้หอม แล้วเราค่อยนำหมูลงมาผัดค่ะ พอมีกลิ่นหอมแบบนี้แล้วนะคะ เราก็นำหมูลงมาผัดเลยค่ะ หมูเราก็ต้องผัดให้สุกเลยนะคะ ค่อยใส่ผัก ผัดมันผัดไปจนหมูสุกนะคะ แล้วหมูอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าหมูสุกหมูก็จะมีกลิ่นที่หอมด้วยนะคะ ผัดแบบนี้นะคะ จะมีกลิ่นหอมมากๆค่ะ พอหมูสุกแล้วก็นำมะเขือมาใส่ แกงไม่ยากเลยค่ะ แกงง่ายมากเลยค่ะ วิธีแกงแบบนี้นะคะ จะอร่อยมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่ชอบอาหารพื้นบ้าน ตอนนี้เราก็ใส่ใบกะเพราเสร็จแล้ว เราก็แกงของเราก็สุกแล้วค่ะ แกงป่ามะเขือ แล้วเราก็นำถ้วยมาตัก พร้อมกินได้แล้วค่ะ แกงป่าเผ็ดๆค่ะ แกงป่ามะเขือเผ็ดๆ อร่อยมากๆ สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ